กับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงจะพามาดูเลขเด็ดจากจอมปลวกนะครับ ที่หลังบ้านลุงนะครับ นี่เป็นป่านะครับ แล้ว ลุงก็เห็นมา หลายวันแล้วนะครับ แต่ลุงยังไม่ได้ลงให้นะครับ ฝากแนวทางแบ่งปันพี่น้องวันนี้นะครับ พาพี่น้องมาดูนะครับ นี่ จะมีตัวเลขหรือไม่นะครับ อย่างไร เป็นจอมปลวกนะครับ ที่ขึ้นมาแบบสวยงามมากนะครับ ก็ ลุงคิดว่าท่านจะมาให้โชคลาภหรือเปล่านะครับ ก็พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ โปรดใช้ดุลพินิจนะครับ นี่ครับ ที่หลังบ้านป่าหลังบ้านนะครับ พี่น้อง รอบๆนะครับ ป่าไม้รกนะครับ ต้นไม้มากมายนะครับ ก็ลง มาดูทุกวันนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ พี่น้อง ครับนี่ เป็นป่าหลังบ้านนะครับ เป็นสวน หลังบ้านลุงนะครับ พี่น้อง ก็ลุงเดินเข้ามาก็เลยมา วันนี้นะครับ ลุงจะพามาขอหวยนะครับ ขอตัวเลข เด็ดจากจอมปลวกนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ ลุงเห็นเป็นตัวเลขก็เลย ฝากพี่น้อง FC นะครับ มาติดตาม นะครับ ดูกันเอาเองนะครับ ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ นี่นะครับลุงเห็นเป็นตัวเลขนะครับ จอมปลวก สงสัยปู่นะครับ จะให้ เลขเด็ดงวดนี้นะครับ ฝากพี่น้อง เข้ามาติดตามนะครับ เห็นกันแล้วนะครับที่เส้นดำๆนะครับ คงจะใช่ตัวเลขนะครับ เป็นตัวไหนนะครับ ประมาณไหนนะครับ น้องเห็นตรงไหนก็ ดูกันเอาเองนะครับ พี่น้อง ที่ลุงเห็นก็ประมาณ นี้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ จับลงมานะครับข้างล่างก็ นี่นะครับ เหมือนท่านจะให้โชคลาภนะครับ ดูกันเอาเองนะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับลุงลงให้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับตัวเลขจอมปลวกนะครับ เดินเข้ามาเห็น ก็มองเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ประมาณไหนอย่างไรนะครับ นี่นะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ ขอโชคลาภกับปู่นะครับ ปู่คงจะให้นะครับ <coughs> พาพี่น้องมาดูกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เหมือนกับตัวเลขที่ ดูข้างในนะครับจะเป็นเม็ด ไม่ทราบเป็นอะไรนะครับสีเขียวๆนะครับ สวยงามนะครับ ลุงมองเห็นมัน แผลบๆๆนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับจะเป็นเพชรพญานาคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ลุงจะ พาพี่น้องนะครับมาติดตามนะครับ ต่อไปในงวดต่อไปนะครับงวดนี้ วันที่16นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ วันที่16 ธคนะครับ จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องดูกันเอาเองนะครับ ลุงมองเห็นเป็นสีเขียวนะครับข้างใน จะเป็นอะไรไม่ทราบได้นะครับ ก็ผุดขึ้นมานะครับ ที่หลังบ้านลุง นะครับเป็นจอมปลวกนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ดูกันเอาเองนะครับ เป็นเหมือน หน้าพญานาคหน้าปู่นะครับ ฝาก FC พี่น้องผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ น้องเห็นเป็นตัวเลขอะไรอย่าง แบบไหนอย่างไรนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ สามตัวแตกหรือไม่นะครับ ฝากกันไว้นะครับพี่น้อง ลุงสนใจที่ว่ามีแสงออกมาตรงนี้นะครับเขียวๆนะครับตอนกลางคืน เดี๋ยวคืนนี้ลุงจะมาตามให้ดูนะครับว่าจะมีแสงจริงหรือไม่ ขอพรจากท่านนะครับจะได้หรือไม่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ จุดนี้น่าจะเป็นตัวเลขนะครับดูกันเอาเองพี่น้อง ทางแบ่งปันนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ดูรอบๆนะครับ ของเก่าให้ พามาดูนะครับ ที่หลังบ้านลุงนะครับ เห็นท่านผุดขึ้นมาก็มีแสงตรงนี้นะครับ ก็ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง ฝากที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ไม่โปรดชีวิตจิรณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับพี่น้อง ด้วยความเชื่อส่วนตัวนะครับ นี่ครับ ทางขวามือที่เขียวๆนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ลุงเห็นเป็นที่185นะครับ นี่นะครับ1นะครับ8ครับ5ครับ ดูดีๆนะครับพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ1หรือ2 285หรือ185หรือ1783หรือว่า ดูกันเอาเองนะครับพี่น้อง โปรดชีวิตจารณญาณนะครับเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่แนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ โปรดใช้ดุลพินิจโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ นะครับพี่น้องดูดีๆนะครับ เพื่อความเชื่อส่วนตัวนะครับ ท่านจะมาให้โชคหรือไม่นะครับ อย่างไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องลุงของเก่าสามชัยขอให้พี่น้องจงโชคดีผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ เห็นตัวเลขจะๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขที่สวยงามมากนะครับพี่น้อง ฝากแนวทางแบ่งปันวันนี้ด้วยนะครับวันที่16นะครับธค63พี่น้อง แนวทางแบ่งปันนะครับ ก็ลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ งวดแรกนะครับ แตกหรือไม่นะครับ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ พี่น้องผู้เข้ามานะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับพี่น้อง ครับจอมปลวกให้โชคนะครับ จอมปลวกพญานาคนะครับปู่ให้ ก็ให้มา น้องก็มาชมมาติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ การรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับด้วยความเชื่อ ส่วนตัวนะครับสวัสดีครับ